คอนเสิร์ตของเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นจัดขึ้นที่วัดเขาล่อมอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะและที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมค่ะมีการวิพากษ์วิจารณ์จากโลกโซเชียลนะคะเพราะว่าดูจากภาพแล้วมีคนไปร่วมงานจำนวนมากแต่ไม่มีการเว้นระยะห่างไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะทำให้ล่าสุดอำเภออ่าวลึกและสาธารณสุขอำเภออ่าวลึกนะคะจะนัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่ออำเภออ่าวลึกในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เพื่อพิจารณาค่ะว่าทั้งผู้จัดงานและผู้มาแสดงคอนเสิร์ตจะเข้าข่ายผิดใดบ้างนะคะตามพรก.ฉุกเฉินและพรบ.โรคติดต่อค่ะ เรียกได้ว่างานเข้าหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะเพราะนอกจากจะถูกพิจารณาว่าอาจมีความผิดจากการจัดคอนเสิร์ตแล้วตอนนี้เจนนี่ยังถูกตั้งข้อสังเกตนะคะว่าไม่จ่ายค่าตัวค่ะให้กับเก้าเกริกพลเพชรรัตน์นักร้องที่มาร่วม featuring กันในเพลงดังนะคะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นโพสต์ Facebook ค่ะขอโทษสื่อมวลชนทุกคนที่ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ยอมรับว่ารับเรื่องราวต่างๆไม่ค่อยทันนะคะแต่จะขอแถลงทุกอย่างอีกทีในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ค่ะ